สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องหลังบ้านทนายลุงพล สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้ช่วงเย็นๆเราก็มายั่วต่อมความอยากกันอีกแล้วสำหรับใครที่ทำงานอยู่ ก็มีนะคะกำลังเดินทางกลับบ้านอยู่ก็มีนะคะ ช่วงเย็นๆบางคนก็อาจจะนั่งทานข้าวกันอยู่ อยากจะบอกว่าถ้า เอฟ ซี ท่านไหนนะคะที่ได้ทุเรียนแล้ว ช่วงนี้เราก็จะมีแต่เรื่องทุเรียนทุเรียนนะคะ ก็คือได้ทุเรียนไปแล้ว อยากจะให้กรีดดูเนื้อก่อนนะคะ เอฟ ซี เพราะว่า อันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์เป็นครั้งแรกของเราเหมือนกัน คือเราก็กำหนดไม่ได้นะคะว่าการขนส่งของเราอ่ะ จะไวหรือช้า อย่างบางทีเราเขียนไปอย่างเงี้ย เหมือนเราจะเผื่อ เพราะว่าของเราตัดตัดลงมา เราก็แพ็คส่งในวันนั้นเลย แต่ เราไม่ทราบว่าขนส่งจะเดินทางไปในคืนนั้นเลยหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่ทราบนะคะ ก็ พอไปถึงนะคะ พอทุเรียนไปถึงพัสดุไปถึงท่านท่านได้รับแล้วนะคะ เอฟ ซี ก็อยากจะให้ลองกรีดเช็คเนื้อดูนะคะ กรีดแบบนี้นะคะ เอฟ ซี กรีดเป็นสามเหลี่ยม แต่อย่าไปตัดทิ้งนะคะ แล้วก็ดันออกมาแบบนี้นะคะ เอฟ ซี ดันออกมาแบบนี้เนาะ โอ้ย ดันออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เอานิ้วจิ้มจิ้มดูอันนี้ อันนี้กรอบนอกนุ่มในน่าจะได้นะคะ ถ้าสมมุติว่า เนื้อนี้ยังแข็งอยู่เราไม่ต้องการเราก็ดัน อันเนี้ยเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ ดันเข้าไปไว้เหมือนเดิม พรุ่งนี้เราก็มาดูอีกทีนึง หรือไม่ก็ถ้ากรีดดูตอนเช้าตอนเย็นก็มาดูมางัดตรงที่เดิมนี่แหละค่ะ ดูอีกทีนึง ว่าเนื้อใช้ได้หรือยังเนาะ เพราะว่าของมันอยู่ในเปลือกอะค่ะ เราไม่รู้ว่าเนื้อมันพอดีหรือเปล่า เราก็ต้องร่วมมือกันนะคะ ช่วยช่วยเอ่อเช็คดูเนาะ จะได้ทานที่แบบอร่อย แต่สำหรับที่แบบว่า เอ่ออาจจะไปถึงมือและเละหรืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ ก็เราก็ตอบไม่ได้อีกอะเนาะ เพราะว่ามันแก่จัดอะค่ะ ทุเรียนแก่จัด ทุเรียนนี้ร้อย ร้อย ร้อยยี่สิบวันได้แล้วนะคะ คือแก่จัดเต็มที่แล้ว ช่วงนี้ไม่มีทุเรียนอ่อนนะคะ เอฟ ซี ไม่มีใครบังคับไปให้ทุเรียนอ่อนได้นะ ช่วงนี้นะ วันนี้ก็ มีส่งให้กับลูกค้าหลายเจ้าเลย พอตอนเย็น จะบอกว่า เราอะทานทุกวัน วันนี้ว่าจะงดทานนะคะ ก็คือลูกเนี้ยสุกคาเอ่อคาต้นเนาะ น้องที่ตัดนะคะ บอกว่าพี่นิ้งแกะเลย ก็ จะลองนะคะ จะลองแกะนะคะ วันนี้แค่ลองนะ แค่ลอง แค่ลองแกะนะ หั่นไม่เป็นนะคะ มีดก็ยังไม่ใช่มีดปอกทุเรียนโดยตรงเนาะ ก็คืออันไหนที่เรามีเราก็ทดแทนไปก่อน ถ้าปีหน้าเราเป็นมือฉมังแล้วเราจะจัดการใหม่นะคะ มี เอฟ ซี หลายท่านถามว่ามันปอกยากไหม ไม่ยากค่ะ ยากๆจะได้กินอร่อยนะ เราก็ทำตามสไตล์เราแบบนี้เลย เรามายั่วต่อมกันตอนเย็นนะคะ อย่าเพิ่งว่ากันนะ ช่วงนี้จะบอกนะคะ ช่วงลูกนี้น่าจะอยู่ที่สามโลกว่าได้ไหมคะ เออ สามโลจริงด้วยค่ะ เอฟ ซี เขียนไว้แล้วด้วย สามโลไม่กว่านะคะ สามโลพอดี คือจะบอกว่า สามโล สามโลกว่า สี่โลอะไรอย่างเงี้ย เราไม่สามารถที่จะเลือกได้นะคะ ตอนนี้คือมีลูกไหนพร้อมตัด ก็คือตัดเลย เราไม่กะ เรา เราจะไประบุไม่ได้ว่าเราต้องการลูกสองโล สามโล ไม่ได้ค่ะ อันนี้คือสุกคาต้นเนาะ น้องเขาบอก อันทุเรียนอันเนี้ยจะกลิ่นไม่แรงนะคะ ไม่ กลิ่นไม่แรงแล้วถึงขั้นไม่มีกลิ่น ยุ่งเยอะ ถึงขั้นไม่มีกลิ่นนะคะ เราจะมายั่วตุ่มต่อม ต่อม ต่อมความอยากกันนะคะ ใครที่สนใจก็ยังมีอยู่นะคะ เอฟ ซี ช่วงนี้ แต่จะเป็นลูกใหญ่แล้วนะ ลูกเล็ก ลูกเล็กนะเปลือกจะไม่มีแล้วนะคะ โอ้ย ลำบากนิดนึงเด้อ เพื่อความอยากกินเองทานเองนะคะ เอฟ ซี หลายท่านบอกปอกยากไหมคะ ปอกไม่ยากใช้มีดเล็กก็ยังปอกได้นะคะ เราไม่ใช่มืออาชีพเนาะ เอฟ ซี มันก็จะยากนิดนึง แต่คนที่เขาเป็นนะ เห็นเขาทำแบบแป๊บเดียวจริงๆนะคะ แต่อุ้ยเละแล้วโดนเนื้อ บางคนเขาทำแบบง่ายมากเลยนะ นี่เปิดแล้ว โอ้ย้ำแล้วย้ำอีก ถ้าออกมาหนึ่งเม็ดได้แล้วเม็ดต่อไปก็จะง่าย ว้าย จะบอกว่า โดนเนื้อ อยากจะบอกว่าโดนเนื้อวันนี้ มือไม่ฉมังเลย สั่น ดูเม็ดนะคะ รีบเลย นี่คือแก่นะคะ สีนี้ก็แก่นะคะ เอฟ ซี ไม่ใช่ทุเรียนอ่อนนะ ทุเรียนร้อยยี่สิบกว่าวันไม่อ่อนนะคะ ก็ถ้าถ้าอันนี้คือคือเนื้อมันนิ่มพอดีทานนะ เป็นกรอบนอกนุ่มในเนาะ แต่ถ้าสว่าลูกเนี้ย เราทิ้งไว้ถึงพรุ่งนี้ เม็ดตัวเนี้ยจะสีเข้มขึ้น ตามความสุกของทุเรียน ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่านะ อันนี้เราพูดตามที่แบบว่าเรารู้มาเนาะ เราศึกษามานะคะ ขอแบบ โอ้ย ปอกเสร็จแล้ว อันนี้คือลูกสามโลนะคะ เอฟ ซี ลูกสามโล เนื้อก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นเนื้อเอ่อกรอบนอกนุ่มในนะคะ อันนี้เป็นสุกคาต้นเลยนะ บางเม็ดก็ยังไม่สุก เดี๋ยวบางเม็ดอันนี้ก็ยังแข็งๆอยู่นะ วันนี้หิวก็เลยแกะหมดเลยนะคะ เอฟ ซี ก็จะอยู่เนี่ยได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือเราแกะสดๆกันเนาะ ยังไม่ได้ข้ามคืน แต่ถ้าข้ามคืนก็จะนิ่มกว่านี้นะคะ อันนี้ แต่ว่าถ้าแกะอย่างนี้แล้ว เราใส่กล่องไว้นะคะ มันก็จะสุกไปอีก นะคะ น่าทานไหมคะ ยั่วต่อมกันตอนเย็นๆนะคะ ใครที่ยังไม่ทานข้าวก็มาทานข้าวกันนะคะ อันนี้เอาทุเรียนแทนข้าวไปหลายมื้อแล้วนะคะ ช่วงนี้ อันนี้ แก่นะคะ เอฟ ซี เม็ดแบบนี้แก่นะ อันนี้คือเนื้อมันยังแข็งอยู่นะคะ เป็นแข็งแบบนี้อยู่นะ เม็ดก็จะสีนี้นะคะ แต่ถ้าพรุ่งนี้เนื้อมันเละ เดี๋ยวนะ มีอยู่ชิ้นหนึ่ง มีอยู่ชิ้นหนึ่งนะคะ ที่แบบว่าเละๆนิ่มๆ ในลูกเดียวนะคะ เอฟ ซี จะให้ดูเม็ดเนาะ เพราะว่าทุเรียนทุกวันนี้มันร้อยกว่าวันทั้งนั้นนี่ เม็ดสีจะต่างกันนะคะ อันนี้คือเนื้อเละนะคะ ในลูกเดียวนะ ในลูกเดียวแต่คนละข้างนะคะ คนละซีก อันนี้คือเนื้อเละนะคะ เละเลยนะคะ อันนี้คือเนื้อแข็งนะ เม็ดจะเป็นแบบนี้นะคะ ในลูกเดียวนะ เนี่ย แต่แก่นะคะ แก่แต่ก็หวานเหมือนกันนะ เอฟ ซี ก็ สำหรับ ใครที่จะสั่งนะคะ ช่วงนี้ไม่มีลูกโลกว่า ไม่มีสองโลกว่าไม่มีนะคะ จะ up size มาเป็นสามโลห้าเลยนะคะ สามโลครึ่ง หนักนะคะ เอฟ ซี สามโลครึ่งเลยนะคะ ก็จะได้ทุกทุกภูเลยนะ หนึ่ง สอง สาม อันนี้ก็สี่ ห้า หก เจ็ดนู่นนะ ตรงนี้จะแหว่งหน่อยนึงก็จะเป็นเม็ดเล็กๆเนาะ เนี่ย ก็จะใหญ่ประมาณนี้เลยนะคะ เอฟ ซี แล้วก็ข้ามไปสี่โลเลย เล็กๆไม่ใหญ่ๆหมดนะคะ ทุกวันนี้ เอ่อ ลูกใหญ่ๆอ่ะทานอิ่มดี เต็มปากเต็มคำ อร่อยมาก ก็ใครที่ สนใจนะคะ ก็โทรเข้ามาที่ เบอร์ ศูนย์ หก สอง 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 ห้า สาม เก้า เจ็ด เก้า หรือ add ไลน์มาที่ ไอ ดี ไลน์ เจ็ด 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 แปด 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 เจ เล็ก สองตัวนะคะ ก่อนจะจบคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยนะคะ ที่สนับสนุน เอ่อทุเรียนภูเขาไฟของเราเข้ามานะคะ ตอนนี้คลิปออกจะมีแต่ทุเรียนทุเรียนแต่ผู้ใหญ่ใจดีก็ยังไม่ลืมชานะคะ ชา เอส เค ชาเขียวชาไทยนมชมพู ท่านก็ยังสั่งอยู่เหมือนเดิมนะคะสิบ เอ่อเจ้าละสิบกล่องสิบกล่องนะคะ ก็ขอขอบคุณ นะคะที่ สนใจ ผลิตภัณฑ์ของ เอส เค นะคะ แล้วก็สนับสนุนให้กับทางหลังบ้านนะคะ น้องๆก็จะส่งให้ ทุเรียนออเดอร์ทุกวันทุกวันเราก็ส่งให้ทุกวันนะคะ วันนี้เพิ่งออกจากสวนมาช่วงบ่าย ไปส่งของการเสร็จแล้วก็กลับมา พักผ่อนนิดนึงนะคะ พอดีลูกเนี้ยน้องบอกว่าพี่ต้องจัดการแล้วแหละ มันสุก สุกมาจากต้นเลย <laughs> พูดแล้วบอกว่าอยาก พูดง่ายๆก็คือเราหิวก็เลยจัดการนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมโทรเข้ามานะ ศูนย์ หก สอง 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 ห้า สาม เก้า เจ็ด เก้า หรือแอดไลน์มาที่ ไอ ดี ไลน์ เจ็ด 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 แปด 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 เจ เล็กสองตัวนะคะ ใครที่ยังไม่ตัดสินใจตัดสินใจเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้วันที่สิบ สิบสอง สิบเอ็ด สิบเอ็ดนะคะ ของเราจะยืดเยื้อไปถึงวันที่สิบห้าแค่นั้นของจะหมดนะคะ แต่วันนี้ได้ข่าวแว่วๆมาจากข้าง ข้างเคียงนะคะ เพื่อนบ้านลมพัดเข้ามา เขาบอกว่าที่สวนเขาอ่ะมีอยู่ แต่จะตัดได้ถึงสิ้นเดือน แต่ไม่ใช่ของเราแล้วนะ อันนี้เป็นของเจ้าอื่นนะคะ เอฟ ซี เป็นของเพื่อนบ้านกันที่อยู่ติดกัน แววๆเข้ามาว่าของเขามีถึงได้ถึงสิ้นเดือนถึงจะตัดได้ แต่ว่าเรายังไม่ได้เข้าไปดูและยังไม่ได้ชิมรสชาติเนาะ จากนี้ถึงสิ้นเดือนนะคะ เอฟ ซี น้ำหนักที่ลดมา คงไม่ ไม่ไม่ใช่เหตุผลแล้วเนาะ แต่ว่าทานอันนี้เสร็จก็ เอส เค ลงไปก็คือ ไม่มีปัญหาแล้วนะคะ ฝากทุกท่านนะคะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหลังบ้านทนายลุงพลด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ศูนย์ หก สอง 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 ห้า สาม เก้า เจ็ด เก้า แอดไลน์มาที่ ไอ ดี ไลน์ เจ็ด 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 แปด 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 เจ เล็กสองตัวนะคะ เราไม่มีการโอนเงินจอง ทุเรียน ไม่มีการโอนเงินจองสินค้า เอส เค นะคะ ตัวแทนของเรา เอ่อ เขาจะใช้ขายขายแล้วให้เราส่งให้แบบนี้นะคะ เอฟ ซี คือ ถ้าใครสนใจที่จะเป็นตัวแทนอะในสินค้า เอส เค อะค่ะ ก็สามารถทักเข้ามาถามได้ ไม่ต้องสต็อกของก็ขายได้นะคะ เราให้โอกาส ก็ทานดีก็บอกกันต่อเนื่องนะคะ ก็ขอบคุณหลายๆท่านที่ทานดีทานหมดแล้วก็สั่งกันเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องหลังบ้านทนายลุงพลด้วยนะคะ มื้อเย็น ยั่วๆค่ะ ใครที่ทานข้าวอยู่ ก็มาทานได้เลยนะคะ นะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ก่อน